ก็ดีนะครับ ถ้าหากว่าใครพร้อมแล้วเอาดินสอปากกาพร้อมกับสมุดขึ้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่วนไหนที่ครูบอกให้เราบันทึก อย่าลืมนะครับ การบ้านเราก็จะมีลักษณะของ ส่วนที่เราจะต้อง ถ่ายถ่ายรูปในชั่วโมงนี้นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งหน้ากระดาษหรือ ไม่กี่บรรทัดนะครับ ให้มีลายลักษณ์อักษรในการบันทึกก็ยังดีนะครับ ในการเรียนรู้กันในชั่วโมงนี้นะครับ เอครับ อันนี้ครับมาดูว่าจากกรุงธนบุรีนะครับ แล้วก็มาตั้งเป็นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ไปดูก่อนว่าหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระนามเดิมพระองค์มีว่าอย่างไร สมเด็จพระมหากษัตริย์ศึกใช่ไหมครับ เหมือนกับที่เราเคยได้ดู ถ้าหากว่าได้ดูใครที่ไปดูนิทานใครไปดูหนังใครไปดูละครนะครับ เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ จะมีจุดบางจุดแล้วก็มีลักษณะของ ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วย หรือลักษณะของบุคคลสำคัญนะครับ ก็จะมีส่วนที่เข้าไปอยู่ในละครเข้าไปอยู่ใน หลายๆเหตุการณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันเลยนะครับ ประวัติในชั่วโมงนี้ครูก็จะพูด อาจจะ มีรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามนะครับ ก็จะเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ว่ามีสาเหตุอะไรบ้าง ส่วนนี้ไม่ต้องจดนะครับ ส่วนไหนที่จดเดี๋ยวครูจะบอกให้เราจดบันทึกไว้ แต่ให้เราขึ้นหัวข้อให้หน่อย ใครที่มีดินสอใครที่มีกระดาษ หรือ แม้แต่สมุด ขึ้นหัวข้อให้ครูหน่อยนะครับ ในชั่วโมงนี้วันนี้เวลานี้นะครับ ขึ้นหัวข้อว่ายังไง เขียนข้างบนบอกว่า ประวัติศาสตร์เรื่องกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นหัวข้อให้ครูหน่อย ในชั่วโมงนี้เราก็มารู้ถึงในลักษณะของการสถาปนาสาเหตุ ของการย้ายจากกรุงธนบุรีมีสาเหตุดังต่อไปนี้ เดี๋ยวครูจะขยายแผนที่ให้เรานะครับ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงขึ้นครองราชย์นะครับ ขึ้นครองราชย์แล้วก็ ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ชื่อยาวมาก ชื่อยาวมาก มีสาเหตุที่สำคัญมีปัจจัยนะครับ ที่มีผลดีดังต่อไปนี้อาจจะบอกว่า ปัจจัยที่เป็นผลดีต่อการพัฒนาด้านต่างๆ ก็จะเป็นอยู่ใกล้ทะเล แล้วก็ตั้งอยู่ในเขตอากาศร้อน หรือแม้แต่เป็นที่ราบลุ่ม เป็นศูนย์กลางในการ เผยแผ่วัฒนธรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นไปดูกันนะครับว่าแผนที่ เราย้าย ย้ายจากส่วนไหนไปส่วนไหน เดี๋ยวครูจะขอหยิบยกข้อมูล แล้วก็ขยายแผนที่ให้เราได้ดู มีหลายๆคนเลยแหละที่เราเคยเห็นนะครับ ในแผนที่นี้ว่าย้ายจากส่วนไหน หนึ่งแล้วครับส่วนเห็นส่วนนี้ไหมเอ่ย เดี๋ยวครูจะขีดลากให้นะครับส่วนที่ เอาเป็นสีแดงจะได้เห็นเนาะ ส่วนที่เป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่เป็น เมืองเก่ากรุงธนบุรีนะครับแล้วก็ย้ายมา ย้ายมาส่วนนี้ จะมาตั้งราชอาณาจักรใหม่ ส่วนนี้ก็จะเป็นเมืองปัจจุบันนะครับที่เป็นกรุงเทพมหานครเรานั่นแหละนะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกแม่ทัพใหญ่ของกรุงธนบุรีสมัยนั้นนะครับ ย้ายจากกรุงเก่านะครับถ้าหากว่าใครไปแถวกรุงเทพก็จะเห็น พระบรมนะครับรูปที่อยู่ตรงสะพานนะครับก่อนไปกรุงเก่าแถวคลอง แถวคลองสาน นะครับ ข้ามไปก็จะมีสะพานตรงนั้นนะครับย้ายมานะครับเพื่อที่จะขยายอาณาจักรนะครับย้ายมาบริเวณตรงนี้นะครับแต่ก่อน มีชุมชนอยู่ไหมมีใครอยู่นะครับ มาดูกันว่าแต่ก่อนมีใครอยู่ทำไมเราย้ายมา มีสาเหตุดังต่อไปนี้ครับตรงนี้จดนะเดี๋ยวครูจะขึ้นให้ ไปดูกันครับ เดี๋ยวขอลบออกก่อนนะครับ สาเหตุหลักๆเลย จะมีหัวข้อดังต่อไปนี้ ดูกันนะครับ หัวข้อดังต่อไปนี้เราจดให้คุณด้วยนะครับสาเหตุหลักๆเลย หนึ่ง สาเหตุที่หนึ่งพระราชวังเดิมนะครับกรุงธนบุรีคับแคบมีวัดขนานกันเมื่อกี้ที่เราเห็นเดี๋ยวครูจะขึ้นแผนที่ให้ประกอบไปด้วยนะครับ พื้นที่วัดนะครับพื้นที่วัดที่อยู่ทั้งสองฝั่งและวัดท้ายตลาดทำให้ไม่สามารถขยายอาณาจักรถ้าหากว่ายังคงตั้งอยู่ที่เดิมนะครับ ก็คงจะเป็นเมืองที่คับแคบมากนะครับ ขยายมาปุ๊บพื้นที่ที่วงกลม วงกลมตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ ขยายอาณาจักรใหม่ตรงนี้จดนะครับให้เราจดให้ด้วยนะครับสิ่งที่เหมาะสมนะครับ เป็นราชธานีกรุง รัตนโกสินทร์นะครับขยายเมืองในอนาคตทางฝั่งตะวันออกเป็นที่ราบลุ่มและมีพื้นที่กว้างแล้วก็ป้องกันการลุกลามของข้าศึกอันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยนะครับ พื้นที่พระราชวังคับแคบของกรุงเก่าก็เลยเป็นสาเหตุให้ขยับขยายแล้วก็มาตั้ง กรุงใหม่นะครับเนื่องด้วยถูกขนานขนานนามนะครับขนานด้วยวัดทั้งสองด้านนะครับ อีกหนึ่งนะครับความไม่เหมาะสมเขาบอกว่ามีเรื่องสภาพภูมิประเทศอยู่ในบริเวณที่ มันใกล้กับน้ำอ่ะเราเห็นพื้นที่ตรงนี้ไหมที่เป็น กรุงเก่า ฝั่งด้านนี้ก็ติดน้ำฝั่งด้านนี้ก็ติดน้ำ ข้าศึกมาเรียบร้อยครับ มาจากทางไหนทิศไหนถ้าหากบริเวณนี้เราก็ยังมีทีหนีทีไล่ใช่ไหมครับอันนี้คือสาเหตุที่หนึ่ง จดทันไม่เอ่ย มีใครเขียนทันไม่เอ่ยจะย่อๆก็ได้นะครับไปดูสาเหตุข้อที่สองครับว่ามีส่วนไหนบ้างเกี่ยวกับยุทธศาสตร์นะครับเดี๋ยวครูขอลบตรงนี้ออกก่อนนะครับจะได้ถัดไป เอ หัวข้อนี้นะครับจดบันทึก อันนี้ครูครูก็วงกลมไว้ว่าย้ายมาตรงไหนเฉยๆนะครับไม่มีอะไร เป็นแผนที่ที่ย้ายสองครับ พระองค์ไม่ทรงเห็นด้วยที่จะให้พระนครแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับโดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะอยู่ตรงกลางอันนี้คือสาเหตุหลักๆอีกอันหนึ่งถ้าหากว่าเป็นกรุงธนบุรีนะครับมีป้อมปราการไว้ปกป้องป้องกันข้าศึกทั้งสองฝั่งแม่น้ำก็จริงนะครับโดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลผ่าน ก็เหมือนเมืองอกแตก นะครับ เราเห็นแผนที่เล็กๆอีกข้างบนไหม มันก็เหมือนคล้ายๆกับเมืองอกแตก คล้ายๆกับมีแม่น้ำผ่ากลางจะให้เมืองอยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือเมืองอีกอยู่ฝั่งหนึ่งเป็นสองส่วนไม่ได้ก็เลยย้ายมาเลยนะครับการขนย้ายต่างๆก็ทั้งไพร่พลทั้ง อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนนะครับหรือนำจาก อยุธยานะครับ มาสร้างพระราชวังนะครับในสมัยนั้น การปกครองก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสถาปนาใน ชื่อนะครับหรือแม้แต่ในลักษณะของการปกครองหัวเมืองต่างๆกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็เริ่มมีมาในรัชกาลที่ห้าหรือแม้แต่ลักษณะของการตั้งกรมนะครับการปกครองภายในราชธานีก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ดอกไม้บังไหมเอ่ย สุพรรณบุรีแล้วก็สามารถบุก บุกตีใจกลางเมือง อันนี้ตรงที่มีดอกไม้บังนะครับบดบัง โอเคนะครับมีใครจดไม่ทันไหมเอ่ย ต่อไปครับ ไปต่อไปเลยไปดูสาเหตุข้อที่สามนะครับ พื้นที่ทางฝั่งตะวันออกเป็นที่ราบลุ่มแล้วบริเวณที่ย้ายไป เป็นของชุมชนชาวจีนเด็กๆครับชุมชนชาวจีนนะครับ ย้ายจากส่วนที่ตั้งของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับอันนี้ครูหยิบยกขึ้นมาให้เราเห็นนะครับว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าหรือสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกย้ายมามีชุมชนชาวจีนอยู่นะครับอยู่ตรงนั้นแล้วก็ย้ายมาตรงที่สำเพ็งนะครับก็ให้ชุมชนชาวจีนเนี่ยย้ายไปอยู่ที่สำเพ็งนะครับ แล้วก็ตั้งเมืองตรงนั้นเลยเพราะเพราะพื้นที่ตรงที่ตั้งเมืองน่ะเป็นที่อยู่ของคนจีนแต่เก่านะครับ เป็นที่ถ้าหากว่าใครไปแถวพระราชวังก็จะเห็นนะครับ แถวพระราชวัง ให้นักเรียนได้จดก่อนจดบันทึกก่อนเราจะใช้ตรงนี้เป็น ในลักษณะของการบ้านในตัวเลยนะครับมีไม่กี่ข้อครับของครูมีไม่กี่ข้อให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในข้อสอบก็จะถามเกี่ยวกับสาเหตุนะครับในชั่วโมงต่อไปถ้าเราได้เรียนก็จะเป็นในหัวข้อของรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามนะครับก็จะเป็นในลักษณะของข้อสอบในลักษณะนี้ว่าถามถึงสาเหตุ ให้เราได้รู้ว่าสาเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างนะครับเพราะเหตุไหนทำไมจึงมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในระหว่างนี้ให้เราได้จดบันทึกลง เดี๋ยวครูก็จะพูดในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ตามมาพอมีการตั้งเมืองเสร็จปุ๊บนะครับก็มีการ จัดตั้งในลักษณะของการปกครองไม่ว่าจะแบ่งนะครับ ในรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามนี่ก็มีลักษณะของการจัดระเบียบในการปกครองไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการปกครองราชธานีนะครับ มีมหาเสนาธิบดี นะครับสองตำแหน่ง เสนาบดี และก็จตุสดมอีกสี่ตำแหน่งนะครับ ก็จะแบ่ง เป็นกรมมหาดไทยก็เป็นสมุหนายก หรือสมุหะ ทั้งสี่นี้มีอะไรเดี๋ยวครูจะขึ้นให้เราได้เห็นนะครับจดเสร็จแล้วนะต่อไปครับ สาเหตุที่สี่ครับ ทางฝั่งตะวันตก ตัวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวครูย้อนกลับมา เดี๋ยวครูย้อนกลับมา ครูกลับมาให้เราแป๊บนึง พอดีครูจะบอกว่าเมื่อกี้ลูกศรไปติดทางฝั่งเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้มันเลื่อนลงมาปิดนะครับมาปิด ทางฝั่งนะทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไม้โทก็หายตัวที่เป็นภาพอยู่ข้างบนนี่มันมันลงมาปิดนะครับ ให้ให้เราได้เขียนแก้ไขคำว่าพื้นที่ด้วยครับ พื้นที่เป็นนะครับ พอดีภาพที่อยู่ข้างบนนะครับมันเลื่อนลงมาปิด มันเคลื่อนนิดนึงนะครับมันเคลื่อนนิดนึง ตอนที่ครูไปปรับขนาด สี่จุดหก ขนาดของหน้าจอก็ไม่เต็มเท่าไหร่มันเคลื่อนลงมาตอนที่ครูเอาภาพลงมาใส่นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่สี่ครับ อยู่ใกล้แม่น้ำเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงนะครับครูก็จะพูดในลักษณะ สิ่งที่เหมาะนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะครับ อันนี้คือสาเหตุหลักๆทั้งสี่นะครับสาเหตุหลักๆทั้งสี่ เผื่อว่ามีข้อสอบมีข้อสอบที่เป็นข้อเขียนนะครับ ก็จะให้เรา นำข้อมูลหรือแม้แต่ลักษณะของสาเหตุที่เราได้นำไปตอบด้วย Google Form ท้ายชั่วโมงนี้ไม่ต้องทำนะครับไม่ต้องทำ แต่ถ้าถ้าเห็นขึ้นนะครับเราไม่ต้องสแกนทำนะครับเดี๋ยวในชั่วโมงหน้าจะเอาข้อสอบมาว่า พอดีมันติดมาด้วยตรงสไลด์ที่สิบหกไม่ต้องทำนะครับ เดี๋ยวให้เราได้เขียนบันทึกก่อนยังมีคนที่ยังจดบันทึกไม่เสร็จเลยนะครับ มีคนที่ยังจดบันทึกไม่เสร็จเลย เพราะฉะนั้นนะครับสาเหตุหลักๆนี้ทั้งสี่สาเหตุหลักๆทั้งสี่นี้ครับเมื่อสิ้นราชการสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเหล่าขุนนางข้าราชการกราบบังคมทูลสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกขึ้นครองราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุง ราชวงศ์จักรีนะครับเมื่อวันที่เท่าไหร่เอ่ยเมื่อวันที่หกเมษายนพศสองพันสามร้อย ยี่สิบห้านะครับทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ทีนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งนี้ก็ ย้ายกรุงธนบุรีนะครับ มาตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับนี่คือสาเหตุหลักๆทั้งสี่ ในหัวข้อต่อไปไปดูกันว่ามีอะไรนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ กรุงรัตนโกสินทร์ตรงนี้ไม่ต้องเขียนครับตรงนี้ไม่ต้องเขียน ที่ครู ได้บอกเราเมื่อกี้แหละพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับแต่ก่อนแต่เดิมนะครับคือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับภายหลังได้ทรงเลิกทัพจากกัมพูชานะครับก็ พอ ขึ้นเป็นปฐมรัชกาลที่หนึ่ง ก็คือเริ่มต้น ปราบดาภิเษกนะครับเป็นกษัตริย์เมื่อวันที่หกเมษายนเป็นรัชกาลที่หนึ่งนะครับในราชวงศ์จักรี ต่อไปครับ ภายหลังเมื่อเข้าเหตุการณ์สู่ ปกติแล้วก็มีลักษณะของการทำนุบำรุงเกี่ยวกับพิธีกรรมเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับการเมืองการปกครองเพราะฉะนั้นข้อนี้ครูไม่ได้ขึ้นให้เรานะครับเดี๋ยวให้เราได้ฟังเฉยๆนะครับให้เราได้ฟังไว้ ก็จะมีลักษณะของ ทั้งสองตำแหน่งเมื่อกี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งกรมมหาดไทย นะครับกรมกลาโหมหรือเสนาบดีทั้งจตุสดมทั้งสี่ก็จะมีกรมเมืองกรมวังกรมคลังและก็กรมนานะครับก็จะมีเจ้าพระยานะครับอยู่ตามกรมต่างๆนะครับอันนี้ครูไม่ได้ เจาะลึกไปเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะพูดโดยรวมๆนะครับในชั่วโมงนี้ในสามสิบนาทีสี่สิบนาทีนี้ โปรแกรมมันตัดไปไม่หมดแน่นอนก็จะต่อในชั่วโมงหน้านะครับ ก็จะมีในลักษณะของ การทำนุบำรุงในรัชกาลที่หนึ่งนะครับมีผลงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระองค์พระองค์ทรงสร้างอะไรไว้นะครับมีอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญเลยนะครับ ครูก็จะหยิบยกที่สำคัญเลยนะครับ ของรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองแล้วก็รัชกาลที่สาม ถ้าหากว่า มี ข้อสอบหรือมีส่วนที่เราจะต้องเขียนเพิ่มเติมเดี๋ยวครูจะ บอกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเขียนนะ นี่คือปฐมกษัตริย์นะครับรัชกาลที่หนึ่ง ทีนี้ลองไปดูกันครับ นามเดิม ตรงนี้เขียนบันทึกให้ด้วย จดบันทึกให้ด้วยครับ จดบันทึกให้ด้วย ข้างล่างครูจะอ่านให้นะครับมันหายไป นามเดิมบางกอกซึ่งในขนาดนั้นนะครับคำว่านั้นนะ ตรงนี้นะครับ หายไปอีกแล้วครับท่านเดี๋ยวเขียนให้ ขนาดนั้นขนาดนั้น โอ้โหไม้โทโคตรยาวเลย ไม้เธอรู้ไม่ไม่โทรู้งูนี่ จะได้รู้นะครับว่า แต่ก่อนแต่เดิมพื้นที่ตรงที่เราย้ายราชธานีไปไปตั้งกรุงเมืองใหม่ เป็นที่อยู่ของใครมีในข้อสอบนะครับบางข้อก็มีขึ้นมาด้วย ให้นักเรียนได้จดบันทึกก่อนนะครับ เราจะได้กลับมาทบทวนกันได้ง่ายขึ้น ณัฐวุฒิเพิ่งเข้ามา สอนใกล้จบแล้วครับณัฐวุฒิ ตอนนี้ณัฐวุฒิครับณัฐวุฒิเข้ามาณัฐวุฒิก็ให้ดูไปพลางๆตอนนี้เข้าสู่ของ รัชกาลที่หนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ ปิดไมค์ให้ด้วยนะครับอย่าเพิ่งทักทายคนอื่นเขากำลัง จดบันทึกอยู่นะครับ มีใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวไหมเอ่ย เดี๋ยวท้ายชั่วโมงครูจะให้เราเปิดไมค์นะครับ ท้ายชั่วโมงจะให้เปิดไมค์จะมีคำถามเกิดขึ้น จะถามตามบุคคลนะครับถ้าหากว่า สุ่มติดใครนะครับครูก็จะถามย้อนคืน จะดูว่าบุคคลไหนที่ไม่ไม่ได้เขียนไม่ได้บันทึกไว้ ตอบไม่ได้แน่นอนและ ประเทศไทยนะครับติดต่อค้าขายกับชาวจีน ชวาสิงคโปร์อินเดียสินสินค้าที่ส่งออกก็จะเป็นพวก ไม้งาช้างน้ำตาลพริกไทยของป่าสินค้าอื่นๆนะครับถ้าหากว่าเรานำเข้าก็จะเป็นพวกสังคโลกนะครับพวก เงินนะครับพวกไหมพวกชาพวกดินปืนนะครับยกเป็นกลุ่มนี้ นะครับ ประเทศที่มีความสัมพันธ์กันกับเราก็จะเป็นโปรตุเกสแล้วก็อังกฤษในรัชกาลนี้นะครับ
ครูคะไอ้ที่มันหายไปคืออะไรนะคะ
โปรตุเกส ตัวที่หายไปเหรอครับข้างล่างใช่ไหมครับข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ข้างล่าง และสร้างพับพา สร้างพับพาเป็นไม้ครับ สร้างพับพาเป็นไม้ชั่วคราวก็คือสร้างพออยู่ครับ สร้างพระพา ก็คือในระหว่างที่กำลังย้ายกรุงไปนะครับ สิ่งของหรือแม้อะไรต่างๆเยอะมากนะครับสร้างพออยู่ทั้ง ทหารนะครับทั้งขุนนางนะครับ อ้าว เริ่มนับถอยหลังแล้วครับ ทำไมมันเริ่มตัดเร็วจังเลย เริ่มนับถอยหลังสิบนาทีแล้วเดี๋ยวครูจะไปต่อเลยนะ ทุกคนครับเดือนมิถุนายนนะครับขณะที่พระองค์ทรงพระชนมายุได้สี่สิบห้าพรรษาได้ทรงประกอบพิธีปราบดาภิเษกอันนี้ก็ในช่วง อายุนะครับ พระชนมายุสี่สิบห้าพรรษานะครับของสมเด็จพระเจ้า สมพระบาทสมเด็จพระ พระมหากษัตริย์สืบในตอนนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในพระราชวังที่เป็นรูปภาพเขียนนะครับใน ช่วงที่มาตั้งใหม่ๆพิธีที่เราเห็นเราเห็นตัวการ์ตูนเล็กๆนี่ไหม ก็จะเป็นในลักษณะของคล้ายๆกับพระมหากษัตริย์นะครับขึ้นครองราชย์เราเคยเห็นของรัชกาลที่สิบแล้วที่ขึ้นครองราชย์ก็จะมีการแห่นะครับ เข้าประกอบพิธีกรรมต่างๆปราบดาปราบดาภิเษกนะครับขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จจากสมเด็จเป็นพระบาทสมเด็จ ถ้าหากว่าเป็นฉัตรจากฉัตรที่เป็นเจ็ดชั้นก็จะเป็นเก้าชั้นนะครับ ชั้นสูงสุดเลย ใช้คำว่าพระบาทสมเด็จ อันนี้เราก็ไม่ต้องเขียนนะครับ เป็นชื่อยาวๆเลยแต่สิ่งที่เราจะครูให้เราได้เห็นนะครับ ก็คือส่วนที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับในรัชกาลที่สี่ จะมีคำว่าเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน จะมีบางจุดที่เปลี่ยนเปลี่ยนจาก คำว่า เดี๋ยวครูเอานี้ลงก่อน กรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์คำว่าบวรนะครับในรัชกาลที่สี่นี้ก็มีการเปลี่ยนสร้อยนะครับ นอกนั้นคงเดิม ชื่อยาวเลยนะครับ ถามว่ามีในข้อสอบไหม คง ไม่ไม่ให้เราไปเขียนแบบยาวๆคงไม่มีครับแต่ให้เราได้รู้ว่าส่วนไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเวลานับถอยหลังแล้วเจ็ดนาทีแล้ว วัดนะครับก็จะมีวัดที่คู่กับ รัชกาลที่หนึ่งนะครับก็คือวัดพระแก้วนะครับ พระแก้วส่วนนี้ เดี๋ยวครูจะมาเพิ่มเติมในช่วงต่อไปสรุปเลยนะครับ เจ็ดนาทีนี้พอเขียนทันไหมสรุปสรุปสรุปครับ สรุปตรงนี้คือเสร็จเลยนะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้เลย สรุปสาระสำคัญในชั่วโมงนี้นะครับก็คือ ศึกษาพัฒนาการเกี่ยวกับ กรุงรัตนโกสินทร์แบ่งออกเป็นสามยุคที่เราจะต้องเรียนรู้ตอนต้นนะครับ ยุคปฏิรูปก็จะเป็นในลักษณะของรัชกาลที่ ห้าหก เจ็ด แล้วก็ยุคของระบอบประชาธิปไตยก็จะเป็นรัชกาลที่ เจ็ดแปดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงจากสมบูรณ์ลายาสิทธิราชนะครับรานาสิทธิราช เป็นระบอบประชาธิปไตย แล้วทีนี้ในการเปลี่ยนเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็เป็นในรัชกาลที่ห้านะครับมีการหยิบยกหรือ การรับอิทธิพลจากชาติตะวันตกนะครับเปลี่ยนแปลงเยอะเลยเดี๋ยวเรามาพูดต่อในช่วงหน้าก็จะเป็นรัชกาลที่สอง สาม สี่นะครับ ในช่วงนี้ก็มีประมาณนี้เพราะเริ่มรับนับถอยหลังแล้วเราเจอกันในช่วงหน้า ก็จะเป็นรัชกาลที่สองที่สามนะครับ ในรัชกาลที่ สามนะครับก็จะมีลักษณะของการช่วยเหลือ ในลักษณะของกลุ่มประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพม่าไทยกับอังกฤษนะครับที่ทำสนธิสัญญาสนธิสัญญาเกิดขึ้นในสมัยไหนมีผลต่อเราแบบไหนนะครับ ก็จะพูด แล้วทีนี้บุคคลสำคัญในรัชกาลที่หนึ่งมีใครบ้างก็จะมาพูดถึงในชั่วโมงต่อไปนะครับถ้าหากว่าได้กลับมานะครับเพราะฉะนั้นสภาพสังคมในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนี้ครับมีการสนับสนุนนะครับ ทั้งชาวจีนที่ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยนะครับการศึกษาก็ดีขึ้นนะครับในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ศูนย์กลางในการศึกษาต่างๆก็จะอยู่ที่วัดนะครับ การศึกษาเราเรียนต่างๆจำกัดเฉพาะเด็กผู้ชายนะครับเด็กผู้หญิงก็อยู่ที่บ้านนะครับ บุคคลที่สำคัญนะครับสำคัญสำคัญในการทำสงครามในยุคนี้ก็มีวีรสตรีนะครับก็จะมีทั้งเทพกษัตริย์นะครับเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะครับท้าวสุรนารีนะครับ ทั้งสามนี้นะเป็นบุคคลสำคัญในรัชกาลนี้ด้วยนะครับ ช่วงที่เราขยายราช ขยายอาณาจักรไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในชั่วโมงนี้สรุปเลย อย่าลืมนะครับ ให้เราส่งการบ้านโดย สิ่งที่เราบันทึกเมื่อกี้นะครับสิ่งที่เราบันทึกในชั่วโมง พร้อมกับขีดเส้นใต้สีแดงถ่ายรูปแชะส่งลงในกลุ่มนะครับ เขียน ขอส่งหนึ่งคนเดี๋ยวครูจะไปตั้งอัลบั้ม นะครับเอาส่วนนั้นส่งนะครับ เอาส่วนนั้นส่งวันนี้ว่าจะถามคำถาม คงไม่ทัน สี่นาทีแล้วนับถอยหลังแล้ว เดี๋ยวครูจะให้เปิดไมค์ถามมีใครสงสัยอะไรยังไงไหมครับในช่วงนี้นะครับไม่ได้พูดอะไรมากมายเลยเวลาจำกัด ในช่วงหน้ามาต่อกันใหม่นะครับ สำหรับการบ้านก็ให้เราถ่ายรูปส่วนที่เราจะบันทึกส่งก็แค่นั้นนะครับครูไม่มีการบ้านนอกเหนือจากนี้นะ อันนี้คือในส่วนที่เมื่อกี้จะเป็นแบบทดสอบ แบบทดสอบตรงนี้ไม่ต้องสแกนนะครับ จะเป็นแบบทดสอบอะไรแบบ Google Form ไม่ต้องสแกนนะครับ เดี๋ยว
คุณครู คุณครูครับ
ครับ
เอ่ออันนี้เสร็จเมื่อกี้ยังไม่เสร็จครับ
โอเคโอเคโอเค ขอโทษครับ เดี๋ยวครูย้อนกลับไปให้ใหม่แป๊บนึง อันนี้คือสรุปที่ครูพูดมาเมื่อกี้เลยนะครับมาเกริ่นเกริ่นในช่วงนี้มาเกริ่น มาเกริ่นซะก่อน ว่า ประวัติเริ่มพูดรัชกาลที่หนึ่งพูดเกี่ยวกับอะไรมีสาเหตุไหน ในช่วงต่อไปก็จะมีลักษณะของ บุคคลสำคัญ หนึ่งนะบุคคลสำคัญสอง ลักษณะของ การทำนุบำรุงศาสนามีวัดไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลนี้หรือแม้แต่รัชกาล รัชกาลที่สองรัชกาลที่สาม มีการค้าขายกับประเทศไหนบ้างนะครับก็ประมาณนี้ในชั่วโมงนี้ก็เลยให้เราได้เกริ่นเกริ่นทั้งข้อมูลต่างๆด้วยนะครับ ทั้งสามข้อนี้ข้อสรุปนะครับ ได้พูดคุยเกี่ยวกับสาเหตุทั้งสี่ข้อแล้วนะครับก็ยัง เดี๋ยวในชั่วโมงหน้ามาพูดถึงบุคคลสำคัญในรัชกาลที่หนึ่งครับ พูดถึงรัชกาลที่บุคคลสำคัญที่ช่วยกันทำนุบำรุง มีบุคคลไหนบ้าง เดี๋ยวให้เราเปิดไมค์ได้เลยนะครับ มีใครมีคำถามมีใครยังจดไม่เสร็จไหมนับถอยหลังอีกสองนาที เดี๋ยวมันจะตัดรึบไปเลยเปิดไมค์ได้เลยนะครับเปิดไมค์ได้เลยทักทายกันได้เลย ทักทายกันได้นะครับ ไม่มีการทักทายครูถามนะครับทีนี้เดี๋ยวหาบุคคลที่โชคดีก่อนคนไหนที่ไม่คนไหนที่ไม่เปิดกล้องจะถามคนนั้นเลยครับ คนไหนที่เปิดกล้องจะไม่ถามครับ ศิริศักดิ์ครับผม ถามศิริศักดิ์เลยครับศิริศักดิ์